ข้อ สอง นะครับ ให้เขียนโปรแกรมนับเลขบวกทีละ หนึ่ง ออก LED แปด ดวงโดยใช้ timer หนึ่ง แบบ interrupt กำหนดเวลา สาม ค่า พร้อมคำนวณบน Excel ครับ ข้อนี้นะครับใช้โค้ดเหมือนกับข้อที่แล้วซะส่วนใหญ่ครับ โดยข้อที่แตกต่างคือเราใช้ timer หนึ่ง แทน timer ศูนย์ ซึ่งมีข้อแตกต่างคือ timer หนึ่ง จะใช้แบบ สิบหก บิต ส่วน timer ศูนย์ จะเป็นเอ่อแปดบิตครับ โดยผมจะขออธิบายแบบคร่าวๆครับ อย่างแรกเลยผมได้ทำการเซตพวก define พวกนี้เหมือนเดิมครับ ส่วนของเอ่อ flag ก็มีเปลี่ยนจากครั้งข้อที่แล้วเนี่ยจะเป็นตำแหน่ง สองอี คือเป็นเอ่อ interrupt vector ของ timer overflow หนึ่ง ครับ เออศูนย์ครับ แต่ว่าอันนี้ผมเป็นที่ตำแหน่ง ยี่สิบแปด จะเป็นของ timer interrupt overflow ของ timer หนึ่ง ครับ ซึ่งผมได้นำไป call subroutine ตรงตำแหน่งนี้ ต่อมาส่วนของเอ่อ reset เอ่อแตกต่างกันตรงที่ว่าผมเปลี่ยนจากการ call init timer ศูนย์เป็น call init timer หนึ่ง ครับ ที่ call init timer หนึ่ง ตัวของ timer หนึ่ง เนี่ย จะมีแตกต่างตรงที่ว่า counter จะมีเป็น แปด แปด บิต สอง อันครับ โดยอย่างแรกเนี่ยจะเป็น timer counter high แล้วก็ timer counter low ครับ โดย timer counter การโหลดค่าเข้าไปใน timer counter เนี่ย เราจะต้องโหลดตัวของ timer counter high ก่อนนะครับ ซึ่งผมได้โหลดจากค่าที่ define ไว้คือค่าเขานี้เหมือนกับค่าที่แล้ว โดยใช้ผ่านตัวของฟังก์ชัน high ก็คือจะหยิบ high byte ของค่านี้นะครับ โดยเป็นเลขฐาน สอง ต่อมาส่วนของ control A control B เหมือนเดิมครับผม แค่เปลี่ยนที่ว่าจากเลขศูนย์เป็นเลข หนึ่ง ต่อมาสิ่งที่แตกต่างคือตัวของ timer control C ครับ โดยเอ่อ timer ศูนย์ไม่มี timer หนึ่ง มี ซึ่งตัวของ register timer counter control register C เนี่ย จะเป็นส่วนของที่เราไม่ได้ใช้นะครับ ซึ่งเราจะเซตค่าให้เป็นศูนย์ครับผม ต่อมาส่วนของ mask ก็ใช้สั่งให้บิตหนึ่งเป็นเอ่อ interrupt enable นะครับ ก็เหมือนกับ timer ศูนย์ แล้วก็หลังจากบรรทัดนี้จะเป็นการใส่ค่า clock source เป็น scaler พันยี่สิบสี่ นะครับ ต่อมาส่วนของ timer overflow หนึ่ง interrupt service routine ก็เดิมครับก็คืออย่างแรกมีการเก็บค่า status register ใน stack แล้วก็หยุด clock ของ timer หนึ่ง มีการ increment LED แล้วก็ call output ลง LED ต่อมาก็เปิด init timer หนึ่ง ใหม่ครับ แล้วก็วนแล้วก็จัมไปที่ตรงนี้ แล้วก็ทำซ้ำไปเรื่อยๆ ต่อมาผมจะมาพูดถึงของอการคำนวณนะครับว่าค่าของเขาเนี่ยจะส่งผลต่อ delay อย่างไรเอ่อก็สูตรก็จะมีที่มาเหมือนเดิมนะครับ ก็คือค่าที่มากที่สุดของใน register เนี่ยก็คือเออไม่ใช่ครับเออค่าที่เราจะต้องนับไปกี่รอบเนี่ยเอ่อของใน register เนี่ยก็คือสองกำลังสิบหกนะครับ ก็คือประมาณ หกหมื่นห้าพัน ลบด้วยกับค่าที่เราใส่เข้าไปในตัวของ counter นะครับ แล้วก็ หนึ่ง ค่านั้นเนี่ยจะมี clock cycle ทั้งหมด พันยี่สิบสี่ clock เนื่องจากเราใช้ prescaler เป็นแบบ พันยี่สิบสี่ นะครับ ต่อมาผมไปหารด้วยกับ สิบหก ล้านก็คือหนึ่งวินาทีเนี่ยใช้ สิบหก ล้านครั้ง นั้นถ้าผมไปหารปุ๊บผมก็จะได้จำนวนวินาทีที่ delay นะครับ ต่อมาผมได้หยิบสูตรเมื่อกี้มาใส่ในตัวของ Excel ครับผม โดยสูตรก็ตามนี้นะครับ ก็คือเปลี่ยนจาก สองร้อยห้าสิบห้า เป็น หกหมื่นห้าพัน ตรงนี้ครับ ต่อมาผมได้ทำการออยากจะใส่ค่า delay เป็น ห้าสิบ millisec หนึ่ง วินาที แล้วก็ สี่ วินาทีครับ โดยค่าต่างๆ ที่ต้องใส่ timer counter ก็เป็นดังนี้ครับ โดยนี่ก็คือเออหลังจากผมได้แฟลชค่าของ ห้าเจ็ดเจ็ดสองสี่ ไปใน timer counter หนึ่งนะครับ ก็คือจะทำการ delay ทั้งหมดเอ่อห้าร้อย millisec นะครับ ซึ่งผมขอแก้ค่าตรงนี้นะครับ ก็คือตรงนี้ผมเขียนผิด มันคือ ห้าร้อย millisec นะครับ ไม่ใช่ ห้าสิบ และนี่ก็คือตัวของ แอล อี ดี นะครับ โดยเดี๋ยวต่อไปผมจะทำการนับเวลานะครับ ก็จากที่เห็นนะครับก็จะประมาณ ห้าสิบเอ่อห้าร้อย millisec ครับ ต่อมาผมได้ใส่ค่า สี่เก้าเก้าหนึ่งหนึ่ง ลงไปในตัวของ timer counter ทำให้การ delay เป็น หนึ่ง วินาทีครับ โดยเดี๋ยวผมจะทำการจับเวลานะครับ ก็จากที่เห็นนะครับ ก็จะมีการ delay ประมาณ หนึ่ง วินาทีครับ ต่อมาผมได้ทำการแฟลชแบบใส่ค่า สามศูนย์สามหก ไปใน timer counter หนึ่ง ทำให้มีการ delay เป็น สี่ วินาทีครับผม ต่อมาจะจับกับจับเวลานะครับ ก็อย่างที่เห็นก็คือจะมีการ delay ประมาณ สี่ วินาทีครับผม